มาถึงมวยคู่ที่สี่ครับคู่ที่สี่คู่นี้นี่เป็นการพบกันระหว่างขุนเดี่ยวพยัคฆ์คำพันธ์ครับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสองลดไปจุดสองนะเป็นฝ่ายแดง ฟ้าหลวงสุวิทย์ยิมครับหนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ลดไปจุดสี่เป็นฝ่ายน้ำเงิน ขุนเดี่ยวนี่ครั้งสุดท้ายนี่ชนะคะแนนเจ้าคมพยัคฆ์ หรือว่า ทอนาคำไห ที่เวทีมวยนี่นะครับมวยดีวิถีไทยนี่ช่องสิบเอ็ด ส่วนเจ้าฟ้าหลวงนี่ครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนเจ้าน้องเบนสอสีทองที่เวทีมวยราชดำเนินมา มวยคู่นี้นี่ขุนเดี่ยวนี่บูสู้ครับห้ายกเยินได้ตลอดนะมีทุกลูกนะหมัดเท้าเข่าศอก ว่ากระดูกชื่อเสียงเบอร์มวยเนี่ยจะได้เปรียบ ส่วนเจ้าฟ้าหลวงนี่ดาวรุ่งฟอร์มสดนะชนะมาตลอดนะเป็นมวยฝีมือมีนอกมีใน ลูกบูสู้ลูกสู้ก็ดี คู่นี้ก็ลองกันไปอีกคู่หนึ่งครับลงทุนลองกัน ต้นๆนี่ไม่พลาดโดนนับโดนน็อกท้ายๆครับ ลองไปที่ฟ้าหลวงสุวิทย์ยิมดูว่าหลักเหลี่ยมเนี่ยดีกว่าลูกฝังหน้าดันแทงและเด็กดีชนะมาตลอดกำลังได้ใจนะ ก็ลงทุนลองกันไป ลองแล้วลุ้นแล้วรับ อยู่ตัวดีๆก็ค่อยออกตัวมังทุนเอา เพราะว่าน้ำเงินนี่ปอดใหญ่ปลายแรงนะมีทุกลูกเพียงแต่ว่ากระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยจะเป็นรองนะเป็นมวยฝีมือมีนอกมีใน ส่วนในแดงนี่เปเป้บูบ้ากาแตกาต่อยเข่าในเหนียวมีทุกลูกแต่ว่าหลักเหลี่ยมนี่ไม่เท่าไหร่ เล่นนะจ่อลองยังไม่เล่นยังไม่ลองเล่นอ่ะ ไม่ลองเล่นเลยนะยังไม่มีราคาต่อรอง ยังไม่เล่นนะไม่เล่นแดงนี่บูสู้นะยกเย็นได้ตลอด ชื่อเสียงเบอร์มวยการผ่านมวยเนี่ยจะได้เปรียบ ส่วนน้ำเงินนี่จะได้ร่างกายความสดนะได้หนุ่มได้แน่น มีทุกลูกนะน้ำเงินนี่มีนอกมีในโดยเฉพาะเข่าในนี่เหนียวหมดหนึ่งขึ้นสอง ต่อรองยังไม่เล่นนะ